สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคกับเซียนซองครับ
จ้า
คุณพ่อคุณแม่ เป็นจังไดครับมื้อวานนี่ พากันหมานพากันเฮงบ่คุณพ่อคุณแม่พากันรวยบ่ สำหรับบุญนำโชคกา พอได้ซื้อปลาทู
จ้า
นะครับสำหรับเลขวิ่งบุญนำโชคเนาะ ที่ให้ไปก็คือ7กับ
แมน
8นะครับก็มาทั้ง2ตัวอีกแล้ว
จ้า
บัตรตัวจับคู่เฉียดทั้งบนล่างอีกแล้ว นะครับโอ้ยอ่ะก็บ่เป็นหยัง นะครับก็ยังดีกว่าขาดทุน
จ้า
มีกำไรหน่อยหนึ่ง อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สิเอาเลขดับตรงล่างนะครับมาฝากก่อน เพราะว่า หลายท่านหลายคนก็สิเริ่ม คำนวณแล้วล่ะ
จ้า
เริ่มหาเลขแล้ว บาดนี้ก็ อยากสิรู้ทนตัว ว่าเลขดับตรงล่างของพ่อเมืองกาญนี่ มีตัวใดแน่
จ้า
เบิ้งอันนี้สำหรับงวดก่อนเนาะ นี่อันนี้งวดก่อนเด้อคุณพ่อคุณแม่ อันนี้งวดที่ผ่านมา เลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญดับอยู่นะครับผม ดับอยู่ทุกตัวนะครับ นี่เก้าหางอันตราย ห้ามแตะห้ามจับเด็ดขาดอันนี้คือหลักฐานเก่า
จ้า
หลักฐานเก่า โชว์ให้เบิ่งก่อนนะครับ เอา สำหรับหลักฐานใหม่ จดมาไปเส้นซอง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ใส่
นี่เด้
เอาให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งรถ
มีแต่โตงามๆคือเก่า ยาวรถบ่
ยาวรถตัว
เดี๋ยวหนูอ่านให้ฟังก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวคอยโชว์ตัวเลขอีกรอบนึงนะคะ สำหรับเลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญนะคะประจำงวดวันที่1กรกฎาคม 2566 นะคะ9หางอันตรายนะคะงวดนี้ก็มี 43 56
ครับ
69 72 85 98 01 14แล้วก็27นั่นเองค่ะ
ครับ
งาม มีแล้ว มีตัวที่ฉันคิดว่าสิลงทุนในงวดหน้านี้มีแล้ว
คันมีแล้วก็ห้ามเด็ดขาด ห้ามจับเด็ดขาดโตตรงนะแต่ว่าแต่โตกลับได้อยู่
จ้า น่ะ
นั่นล่ะ
นี่ งามบ่คุณน้ำโชคงามบ่นี่
ยัง จักแล้ว
เอา
เอาโชว์ให้คุณพ่อคุณแม่เบิ้ง
<laughs> นี่นะคะ นี่ก็คือที่เซียนซองอ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะสำหรับ9หางอันตรายเนาะเลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญนะคะประจำงวด ที่1กรกฎาคม 2566 ค่ะ ก็มี 43 มี 56 มี 69 มี 72 มี 85 มี 98 01 14 แล้วก็ 27 ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ต่องวดเลยนะคะ รวดเร็วทันใจบ่ให้ทาโดนนะสำหรับเลขดับตรงล่างของพ่อนะคะ นี่
นะแคปหน้าจอไว้โลดคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ เป็นประโยชน์แน่นอนละสำหรับผู้เล่นเป็นอาชีพเนาะ
จ้า
สำหรับคุณพ่อคุณแม่ FC ท่านใดที่เล่นเป็นอาชีพนี่ เอาง่ายว่าเพิ่นซื้อเลขหลายหลายตัว
จ้า
หลายหางบัดนี้เพิ่นก็สิเอามาจับใส่นี่ละเอาเลขของพ่อเมืองกาญนี่ละไปเบิ่งใส่กันนะ
จ้า
เบิ่งใส่แล้วบัดนี้คันมีตัวใดตรงกับพ่อเมืองกาญนี่เพิ่นตัดทิ่มตัดทิ่ม
เป็นจังสั่น
แม่นประหยัดได้หลาย
โอ้ประหยัดงบได้หลายที่เก้าหางนี่
อืม
ถ้าผู้ใดที่เพิ่นลงทุนหลายเนาะจัง
อืม
สมมุติตัวละพันเนาะ
อืม
ก็ประหยัดไป1,000ผู้นี้ท่าน
1,000 9,000แล้วเนาะ
เออแม่นแม่น
อืม
<laughs> หมายถึงฉันบอกผิดว่าสิบอกว่าตัวละพันนะแล้วก็เก้าโตก็9,000จังซี่นะโอ้ฉันคิดว่าตอนนี้มีคนถามแล้วล่ะ
น่า อืม
พอไปเห็นคอมเมนต์แล้วว่า
อ่า
ขอเลขดับของพ่อก่อนเลยเด้อว่าสั่นไปคอมเมนต์ในคลิปเก่านะ
อืม ครับ
เนาะนะแล้วก็ตอนนี้ก็ลอตเตอรี่ออนไลน์นะ เริ่มจำหน่ายแล้วว่าสั่น
อืม
คุณพ่อคุณแม่เพิ่นกระทาเอาเก้าหางนี่ ไปประกอบการตัดสินใจ ถ้ามันตรงของพ่อเมืองกาญกะ จะได้บ่ต้องหยิบต้องจับจังซี่นะ เลขท้ายสองโตเนาะ
อืม
นะมีเท่านี้แล้วดิ เลขดับตรงล่าง
อืมมีซำนี้กับซำนี้ตัวอืม
<laughs> เอาอีกจักรอบหนึ่งจักรอบหนึ่งค่ะ
เอาโชว์ให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งอีกเทื่อนึง
จ้า นี่นะคะ แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะเก้าหางอันตราย เลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญนะคะ 43 56 69 72 85 98 01 14 27 ค่ะ
ครับผม
งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 นะคะ เนาะ
นี่ละแคปหน้าจอไว้เลยคุณพ่อคุณแม่สะดวกจดกะจดสะดวกแคปกะแคปนะครับเก้าหางห้ามซื้อห้ามจัดเด็ดขาด
อ่ะชัดเจนแล้วนะคะ
ชัดเจนแล้วชัดเจนแล้ว
กา สำหรับเลขดับตรงล่างของพ่อเมืองกาญนี่ก็จะมีอีกคลิปหนึ่งอยู่ หมายถึงว่าเดี๋ยวเซียนซองเฮ็ดลงให้อีกรอบนึงนะคะ อาจจะเป็นกลางงวดหรืออาจจะเป็นท้ายงวดเนาะ เพราะว่าหลายท่านหลายคนก็อาจจะบ่เห็นต้นงวดจังซี่ ก็ยังบ่ทันได้เข้ามาเบิ่งคลิปนะคะ บางท่านเพิ่นบ่มีเวลาเนาะ เพิ่นก็สิไปเบิ่งพู้นละ ใกล้มื้อเลขออกนะคะ ค่อยมาหาเบิ่งคลิปนั่นคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเซียนซองเฮ็ดลงให้อีกนะคะ สำหรับผู้ใดที่บ่ทันนะคะ แต่ผู้ใดได้ก่อนก็เป็นประโยชน์ก่อนเนาะ
ถูกต้อง
ฮะ บุญนำโชคมีหยังสิฝาก FC บ่ เป็นหยังแท้คือหน้าเศร้าๆ
หน้าเศร้าจั่งใด
เป็นเมียๆ ถ้าเป็นจังใดเกาะ ซุมื้อ
เมียแล้ว ขับรถเมียเนาะ
โอ้
ขับรถเมีย แต่ว่าคันมีคุณพ่อคุณแม่ให้ค่าเบียร์ค่าหยังก็สิดีขึ้นอยู่
โอ้
เว้าถึงมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็ออกมาบ้านคุณพ่อคุณแม่ หลังจากฝันของพ่อเถียงนาเฮียนเนาะ เข้าคักเข้าแน่
อีหลี
เพิ่นรับประกันเลย แฮงมาฝันย้ำสองนี่ โอ้ย คือบ่ต้องอวยไปหาหยังแล้วนะ บ่ต้องอวยไปหาเลขอื่นแล้ว ย้ำสองมาเพิ่นก็บอกอยู่ว่า คันฝันในลักษณะจังซี่นี่ ฝันแรกนี่แม่นแล้ว นะครับ มื้อนี้บุญนำโชคออกมาบ้าน จังใดสิแวะไปหาเพิ่นนะครับ แวะไปหาพ่อเพิ่นแล้วก็สิถามว่า ได้ฝันต่องวดบ่ แต่เก่าพ่อฝันดีที่ฝันต่องวดนะ ฝันแบบว่าหลังจากหวยออกแล้วก็คืนวันหวยออกเนี่ย
จ้า
พ่อมักฝันนะนะ เดี๋ยวจังใดสิไปตามให้ดอก
จ้า จ้า
เอาง่ายๆว่าถ้าเกิดเพิ่นฝันก็สิฟังเนาะ ฟังว่าพ่อเว้าว่าจังใด แล้วก็สิมาเว้าให้ FC รับชมกันนะครับผม ถ้าบ่ฝันก็คือรอกันไปก่อน
แม่นจ้า เพราะว่าความฝันนั่นบังคับกันบ่ได้เนาะ บ่แม่นสูตรคำนวณนะคะ บ่แม่นเซียนคำนวณ สำหรับพ่อเถียงนาเฮียนนี่ก็คือ ต้องถ่าให้เพิ่นฝัน ถ้าเพิ่นบ่ฝันเฮ็ดจังได๋ก็บุญนำโชคก็เอามานำเสนอบ่ได้อยู่ดีนะคะ ก็ต้องถ่าพ่ออย่างเดียวเลยนะคะ
ครับ
อ่ะ ชัดเจนแล้วนะคะ สำหรับเลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญนะคะ แล้วก็มื้อนี้ก็เดี๋ยวตามเซียนต่างๆเนาะ ทางช่องบุญนำโชคนี่ รัฐบาลไทยงวดเมื่อวานนี่ เข้ากันหลายค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ เดี๋ยวตามให้ ตามต่องวดให้ว่าแต่ละเซียนเพิ่นเข้าตัวใดแล้ว ต่องวดนี้เพิ่นสิปล่อยตัวใดมานะคะ ก็ฝากติดตามไว้นำเนาะทีเด็ดทุกคนแน่นอนค่ะ
ครับ
อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่รับชมรับฟังคลิปนะคะ คอยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ คอยเบิ่งโฆษณาให้กัน พอให้ทางช่องได้มีกำลังอกกำลังใจ กำลังทรัพย์เติมน้ำมันเนาะ ออกมาหาแนวทางฝากนะคะ สำหรับคลิปนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ